ครับทุกคนคลิปก่อนผมรีวิวเป็ดยืดไปนะครับ ทีนี้นี่เป็ดยืด แต่ทีนี้ผมจะมารีวิว นกฮูกยืด ยูนิคอร์นยืด นะครับ ผมก็หาร้านเดียวกันนั่นแหละ ทุกอย่าง10 บาทนะเนี่ย บีบได้ ยูนิคอร์นยืด โอ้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  ยูนิคอร์นมีสีวัวเดี๋ยวผมบีบออกให้ <laughs> ไปหาเอากันได้ที่ทุกอย่าง20น้องควายเลยนะครับ ทุกคน ดู <laughs> น้องผิวไหลอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เนี่ย ยูนิคอร์นยืดนะ ต่อไปนกฮูกยืดนี่ พอบีบอย่างนี้เหมือนปลาทองเลยอะ นกฮูกยืดนะ อยู่ร้านเดียวกันนะครับ มันจะมีเยติยืดด้วยเดี๋ยว แค่นี้แหละเยติยืดด้วย ก็มีอะไรสักอย่างยืด ผมก็ไม่รู้ผมเป็นตัวการ์ตูนนี่แหละมาโอเคนี่ เป็นนกฮูกยืด ยูนิคอร์นยืดนะ สามารถไปเอาได้ที่ร้านทุกอย่าง10 บาทตลาดหนองควายได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้อง ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้ว Let's go to the garden.